สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครมีโอกาสได้ออกไปอยู่ภายนอกตัวอาคารในช่วงกลางวันเนี่ยคิดว่าคงจะรู้สึกร้อนมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะอากาศร้อนที่ยังมีลมที่ถ่ายเทอยู่นะคะแต่ก็เรียกว่าเป็นอากาศที่ร้อนวูบชนิดที่เรียกว่าเมื่อเข้าสู่อาคารกับนอกอาคารเนี่ยรู้สึกได้เลยนะคะว่าอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะอากาศเนี่ยร้อนจนกระทั่งตอนนี้ดิฉันไปไหนมาไหนมีคนถามบ่อยมากเลยนะคะว่าจะมีโอกาสที่จะหนาวเย็นลงอีกไหมนะคะคือเริ่มจะรู้สึกเป็นห่วงว่ามันร้อนกลัวจะร้อนไปเรื่อยๆนะคะก็ขอตอบเลยนะคะว่าสบายใจได้นะคะตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สิ้นสุดฤดูหนาวนะคะฤดูหนาวเนี่ยจะไปสิ้นสุดลงจริงๆเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะตอนนี้เนี่ยถึงจะยังไม่ได้สิ้นสุดฤดูหนาวนะคะแต่ก็มาสู่ช่วงกลางค่อนมาทางปลายใกล้ๆจะจบฤดูหนาวแล้วนะคะแต่ก็มีข่าวดีค่ะว่าในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะจะมีมวลอากาศเย็นอีกแล้วรอบหนึ่งจะแผ่ปกคลุมลงมานะคะปกคลุมลงมาถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะถามว่าแล้วจะเย็นลงประมาณเท่าไหร่นะคะกรมอุตุคาดการไว้ค่ะว่าในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมลงมาจะทำให้อากาศนี้หนาวเย็นลงได้อีกประมาณ 1-3 องศาค่ะแต่ก็ไม่แน่นะคะอาจจะต้องบวกลบกับช่วงนี้ที่อากาศก็จะยังคงร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงวันพฤหัสบดีนี้นะคะประคองตัวไปก่อนนะคะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็พอถึงวันพฤหัสบดีเนี่ยก็บวกลบอุณหภูมินั้นจะลดลงมาได้อีกประมาณ 1-3 องศานะคะก็มาบอกกันไว้ให้เป็นกำลังใจนะคะสู้ๆนะคะฤดูหนาวยังไม่ได้สิ้นสุดลงสักทีเดียวค่ะ